ไปกันที่จังหวัดฉะเชิงเทราบ้างค่ะ ได้มีการจัดประชุมคณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชนค่ะ เพื่อแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจ กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกหนึ่งฉะเชิงเทราสระขออภัยค่ะฉะเชิงเทราชลบุรีระยอง ครั้งที่ ห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ นายขจรเกียรติรักพานิชมณีผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ได้ประชุมคณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชน เพื่อแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจ กลุ่มภาคตะวันออกหนึ่งฉะเชิงเทราชลบุรีระยอง ครั้งที่ ห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ โดยได้ร่วมกันพิจารณาข้อเสนอ ด้านการค้าการลงทุน อุตสาหกรรม ด้านแรงงาน ด้านการท่องเที่ยว ด้านโครงสร้างพื้นฐาน และระบบโลจิสติก ด้านสังคม ด้านสาธารณสุข ด้านการศึกษา ด้านกฎระเบียบ และด้านอื่นๆค่ะ ก่อนที่จะลงพื้นที่ในจังหวัดฉะเชิงเทราติดตามโครงการปรับปรุงถนนลาดยาง เอสฟันคอนกรีต แยกสายทางหลวงหมายเลข สามสามหนึ่ง ซึ่งก็เชื่อมเชื่อมกับทางหลวงหมายเลข สามสองสี่ห้า บ้านหนองปลาดุก ตำบลวังเย็น อำเภอแปลงยาวค่ะ